สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเช็คเสียงหน่อยนะน้าแป๊ะอีซูซุนะครับ สวัสดีครับ น้าแป๊ะจัดให้ครับ เสียงชัดนะ อันนี้น้าแป๊ะพามาที่ฟาร์ม MU-X นะครับ ที่โชว์รูมอีซูซุเมโทรสาขาหัวลำโพงนะครับ กองบัญชาการนะครับ วันนี้จะจัดเตรียมรถก่อนส่งมอบรถให้กับเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ ในคลับนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นMU-X Ultimate 3.0 นะฮะ 4x2 สีขาวมุกนะครับ ราคานะครับ 1,499,000 อันนี้เป็นขาวมุกเพิ่มอีก 12,000 บาท เป็น 1,511,000 บาท แต่อันเนี้ยแต่งเป็นใส่ล้อเปลี่ยนยางนะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ รถสะอาดเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวให้โพสอันนี้เป็นยางนะครับ ยาง Nitto นะฮะ 420 SD 265 60 18 นะฮะ แล้วก็ TE 37นะ อันนี้เป็นหยอดขาวนะครับ ดำเงานะครับ by น้ากมลการยางนะฮะ KM Racing นะครับ อันนี้เป็นแม็กของน้ากมลเลย KM Racing นะฮะ ดำปั่นเงานะฮะ มันจะเข้ากับรถสีขาวเลย โช้ค Profender นะครับ โช้ค Profender 4 ต้น อันนี้โหลดหน้าลงนิ้วครึ่งนะฮะ หลังลง2 นิ้วนะฮะ จะพอดีเลยตูดจะไม่กระดกนะฮะ ตูดจะไม่กระดก อันนี้ก็เหมือนกันเรามาโพสหน่อย อันนี้ลง2 นิ้วนะครับ ยาง Nitto 420 SD นะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวให้น้องสายโค้ดใกล้ๆ Nitto 420 SD อันนี้ขอบ 18 นะครับ อันนี้เป็นงานนักกมลนะ by KM Racing TE 37อันนี้หยอดขาวนะครับดำเงาน้าแนะนำเพื่อนสมาชิกของเราบอกว่ามันจะเข้ากับสีขาวเลยดำปั่นเงานะครับ แล้วก็หยอดขาว
คันนี้ใส่โช้คไหมคะน้าแป๊ะ
ใส่โช้คฮะโช้ค Profender ครับดูโค้ดใกล้ๆข้างหลังเป็นซับแข้งนะฮะ ซับแข้งปรับได้นะครับ ข้างหลังนี่ปรับได้ 16 ระดับ ข้างหน้า 8 ระดับนะครับลองดูนะฮะสองข้างเลยตรงฝั่งนี้ด้วยครับ อันนี้ไปจัดทรงมาเรียบร้อย นี่ครับติดและ ได้รับ ใบการันตีและ KM Racing กมลการยาง ไม่รู้นะกมลดูอยู่ป่ะนะครับ <laughs> ฝากสวัสดีทุกท่านนะครับ พี่เจริญคุณโบนะฮะคุณเจมส์สวัสดีครับ ไฟแนนซ์รอผลนะครับน่าจะโอเคนะครับผ่านแน่นอนครับ สวัสดีครับคุณฝนสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฟิล์มก็เป็น Ultimate นะฮะเซรามิก ติดเรียบร้อยแล้วก็ กันสาด เดี๋ยวไปด้านนู้นเดี๋ยวมาดูด้านหน้าอีกทีนะโค้ดใกล้ๆนะครับ สั่งได้นะฮะอยากได้แบบนี้หรือแบบไหนส่งให้น้าแป๊ะได้ทักมาหาได้ตลอดนะครับโทรปรึกษาได้ตลอดนะที่เบอร์ 0995159263 ครับ แล้วเดี๋ยวลองฝากติดตามนะว่าน้าแป๊ะจะไปส่งรถที่ไหน
ใช่รอติดตามได้
ส่งมอบความสุขที่ไหนฝากติดตามด้วยนะฮะจากฟาร์ม MU-X นะฮะไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ
คันนี้เคยเจอกันแล้วใช่ไหมคะ
คันนี้เคยเจอไปแล้วลงไปแล้วด้วย สีขาวมุกก็สวยไปอีกแบบนะฮะ ล่าสุดไปทำสีดำ อันนั้น Ultimate 4x4
เครื่อง 1,900 หรือ3,000 คะ
อันนี้เครื่อง 3,000 ครับเครื่อง 3,000 แล้วเดี๋ยวน้าแป๊ะพาดูห้องเครื่องเดี๋ยวไปดูภายในวันนี้มาเจาะหน่อยครับ อันนี้เครื่อง 3,000 นะฮะ เทอร์โบไฟฟ้าอยู่ข้างบนนะฮะจาก 177 แรงม้าเครื่องเก่าเครื่องใหม่เป็น 190 แรงม้าเงียบขึ้นกว่าเดิมประหยัดน้ำมันมากขึ้นได้แรงได้ความแรงด้วยนะครับ เร็วและแรงขึ้นแล้วก็ประหยัดนะฮะแล้วก็สมรรถนะของรถก็โอเคนะครับ ABS นะฮะเบรก ABS สายไฟจะน้อยลงนะของ Isuzu อันนี้ ABS นะเบรก ABS ดิส4ล้อนะครับ MU-X นะรถก็เรียบร้อยฮะนี่ set piece ใหม่หมดรถทุกซอกทุกมุมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เช็คของเหลวหมดครับก่อนส่งมอบให้กับเพื่อนสมาชิก เพราะเวลาขับไปส่งนะฮะ อันนี้ปล่อยเลยนะครับ เวลาขับไปส่งนี่นะแป๊ะจะขับไปเองนะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ไปกับน้องๆทีมงานนะครับ อันนี้ดูภายในหน่อยครับ สวัสดีนะฮะทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะฮะ อันนี้พรม อันนี้พรมอันนี้เพื่อนสมาชิกสั่งเป็นพรม 6D แบบนี้นะฮะ
สีดำได้ครีม
อันนี้นะแป๊ะจัดให้นะเป็นได้ครีม ก็อีกแบบนึงเคยเจอแต่ได้แดง รถก็เรียบร้อย มีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะพร้อม memory card ลองดูใกล้ๆครับ ตัวดีเลยนะถ้าแป๊ะถามนะแป๊ะให้ตัวดีเลย perfect บันทึกหน้าพร้อม memory card นะครับ เอาที่แบบเพื่อนสมาชิกไปใช้ได้จริงและมีประโยชน์ นี่ด้านหลังครับ ปูทั้งคันนะฮะผม6 ลีของผมปูทั้งคันเลือกได้นะฮะดำได้แดงดำล้วนดำได้ครีม หรือสีน้ำตาลเหมือนกระบอกก็มีครับ อันนี้โช้คคืนนะครับโช้คเดิม แล้วก็สปริงนะฮะผ้าคลุมรถก็ให้นะฮะอันนี้ปูยันนี่เลยนะครับฝาท้าย ครบเรียบร้อย รถสะอาดเรียบร้อยนะของเหลวเช็คลมยางเช็ค น้ำมันก็เติมให้แล้วนะครับ ได้ไปให้ scuff plate ด้วยนะครับกันรอย ออกไปใช้งานได้เลยนะใช้งานได้จริง เบาะนี่ก็เป็น Coolmax นะฮะ Coolmax มันจะไม่เก็บความร้อน แล้วก็นั่งนุ่ม นั่งนุ่มนะฮะสบายขึ้นนะ Coolmax นะฮะ ไม่เก็บความร้อน
แต่ว่าโค
ครับ ฝากสวัสดีทุกท่านนะครับพี่เปิ้ลพี่ภาวิทย์สวัสดีครับ พี่ภาวิทย์ไว้เอารถไปเข้าศูนย์ได้นะแล้วไปทานโจ๊กกันนะครับ พี่วีรศักดิ์สวัสดีครับ พี่วีรศักดิ์นี่ FC จากชลบุรีนะฮะพี่ทศพลสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับดูอีกทีไหมฮะดูรอบๆแล้วเดี๋ยวว่าลาไลฟ์นี้ไปก่อนนะเดี๋ยวน้าแป๊ะไปส่งที่ไหนเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ไปมอบความสุขให้ถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับ
แล้วน้าแป๊ะมาไลฟ์ให้ชมเจ้าของรถอีกทีนึง
ใช่เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของรถอีกที ฝากติดตามน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะฮะ ขับไปเองนะครับ รถ perfect มากฮะเรียบร้อยทุกคัน handmade นะฮะน้าแป๊ะดูแลเองกับน้องๆทีมงานนะฮะมีน้องทรายน้องแคท น้องบอล น้องฟ้า แล้วก็มีสมาชิกใหม่น้องแนนกับน้องน้อยหน่านะครับ ฝากไว้ในอ้อมกอดทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไลฟ์นี้เช้านี้สวัสดีทุกท่านนะลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวฝากติดตามน้าแป๊ะด้วยว่าไปส่งมอบความสุขถึงที่หน้าบ้านเป็นเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ยังไง ฝากไว้ด้วยนะฮะมีอะไรโทรหาทักหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับฝากเบอร์ไว้อีกนิดนึงนะฮะ0995159263ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับเรื่องรถนะ Isuzu Mu X All New Mu X 2022 แล้วนะครับ ตัวนี้จะครบ ฝากสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับ